สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 17:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี มีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระบรมรูปในพระอริยบททรงยืนฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพคลุมด้วยฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์พระหัตถ์ซ้ายทรงประคองกระบี่หล่อด้วยโลหะผสมรมผิวสีดำมันปูขนาด 4 เมตร 25 เซนติเมตรพร้อมช้างเชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปร.ประดิษฐานที่แท่นฐานด้านหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียนนายเรืออากาศ พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2556 มีความหมายว่าโรงเรียนนายเรืออากาศแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่รัชกาลที่ 9 ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารกองบังคับการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูปจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองอาคารและสถานที่ภายในโรงเรียน โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเดิมชื่อโรงเรียนนายเรืออากาศได้รับอนุมัติให้ก่อตั้งและสถาปนาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2496 สำหรับเป็นสถาบันการศึกษาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศ ต่อมาปี 2566 ได้ย้ายมาณที่ตั้งแห่งนี้จัดการศึกษาด้วยปรัชญาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศผู้เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถด้านวิชาการวิชาทหารคุณลักษณะผู้นำทหารและคุณธรรมจริยธรรมพร้อมทั้งสามารถพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ จัดการศึกษาในสาขาต่างๆประกอบด้วยสาขาวิศวกรรมอากาศยานสาขาวิศวกรรมเครื่องกลสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าสาขาวิศวกรรมโยธาสาขาวิศวกรรมอุตสาหการสาขาคอมพิวเตอร์และสาขาวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยานซึ่งนักเรียนนายเรืออากาศที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเป็นประจำทุกปียังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่นักเรียนนายเรืออากาศเป็นล้นพ้น จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสภาพภูมิศาสตร์เมืองซังโมริตที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,000 ปี
วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถม้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเคมปินสกี้ซังคาโมริส ไปทอดพระเนตรสภาพภูมิศาสตร์เมืองซังคาโมริส และจุดชมวิวของทะเลสาบซิวาพราเนอร์เมืองซังคาโมริสมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 3,000 ปี ตั้งชื่อตามมอริส ผู้นำกองทหารทีบัน เป็นกองทหารนับถือศาสนาคริสต์จากอียิปต์ตอนใต้ อาณาจักรโรมันให้เข้ามาสู้รบในสวิตเซอร์แลนด์ช่วงศตวรรษที่ 3 กองทหารทีบันได้ขัดขืนบัญชาของจักรพรรดิแม็กซิเมียนที่สั่งให้สังหารชาวคริสต์ท้องถิ่น จักรพรรดิแม็กซิเมียนจึงสั่งให้ประหารชีวิตกองทหารทีบัน ช่วงแรกเมืองซังคาโมริสเป็นที่รู้จักว่าเป็นแหล่งน้ำพุแร่ผู้คนเดินทางมาดื่มและอาบน้ำแร่เพื่อสุขภาพ เพราะเชื่อว่ากรดคาร์บอนิกปริมาณมากในน้ำแร่ของเมือง จะช่วยเรื่องสุขภาพและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย รวมถึงบรรเทาอาการความดันโลหิตสูง ปวดกระดูก และไขข้อเสื่อมอักเสบ เมืองซังคาโมริสเดิมเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม มีโรงแรมไม่มาก เมื่อปี 2407 นายโยฮันเนส บาร์รุตเจ้าของโรงแรมคลูม ได้ชักชวนนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาพักผ่อนที่เมืองซังคาโมริสเพื่อสัมผัสบรรยากาศในช่วงฤดูหนาว ซึ่งอากาศไม่ชื้น มีแสงแดดมากกว่ากรุงลอนดอน เมืองซังคาโมริสจึงเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ เป็นสถานที่ตากอากาศที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในสมาพันธรัฐสวิส นอกจากนี้ยังอยู่ในเส้นทางรถไฟสายท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพสวยงามเป็นพิเศษของสวิส เมืองซังคาโมริสตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์มียอดเขาล้อมรอบสูงมากกว่า 3,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จึงมีสภาพภูมิอากาศหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงฤดูหนาว เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อยู่ระหว่าง -15 ถึง 4 องศาเซลเซียส และในฤดูร้อน เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม อยู่ระหว่าง 5 ถึง 20 องศาเซลเซียส นับเป็นเมืองที่อากาศดี มีแดดออกสดใสเฉลี่ยถึง 322 วันต่อปีเมืองนี้ยังมีจุดหมายปลายทางของนักเดินป่า ปั่นจักรยาน นักเล่นสกีและกีฬาทางน้ำ ในทะเลสาบซังคาโมริส ธรรมชาติที่สวยงามทำให้ผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยว รวมทั้งทำกิจกรรมกีฬาฤดูหนาวหลายประเภท ทำให้เมืองมีชื่อเสียง เป็นสถานที่จัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว 2 ครั้ง รวมถึงแข่งขันกีฬาฤดูหนาวระดับโลกอื่นๆ เช่น แข่งขันสกีข้ามประเทศที่ใหญ่ที่สุดในสมาพันธรัฐสวิสและงานไวท์เทิร์ฟหรือการแข่งม้าบนทะเลสาบน้ำแข็ง ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสมาพันธรัฐสวิส
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยหลังจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้เวลา 6:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 971 เสด็จพระราชดำเนินจากนครซูริกสมาพันธรัฐสวิสเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยและผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 71 วันนี้เวลา 15:27 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังเพนารีฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 71 ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนจัดขึ้นสำหรับเป็นเวทีการค้านานาชาติที่มีความสำคัญติดอันดับ1ใน 4 งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับสำคัญที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพจุดเด่นของไทยด้านคุณภาพความหลากหลายฝีมือและความประณีตด้านการผลิตของช่างฝีมือไทยที่เป็นเอกลักษณ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องประดับจากผู้แสดงสินค้าในงานและแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยอาทิสิริวัณณวรี X Beauty Gems และกลุ่มบริษัท Beauty Gems อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยถือเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการส่งออกของประเทศ ปี 2567 มูลค่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับไม่รวมทองคำไม่ขึ้นรูปมีมูลค่า 9,600 ล้านเหรียญสหรัฐขยายตัวเกือบ11%เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ รวมทั้งถือเป็นนกลไกในการตอกย้ำความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมและผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญของโลก จากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการอามูเอตานาโอโชเยลีจัดแสดงผลงานทรงออกแบบของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีที่ทรงนำพระปรีชาสามารถด้านหัตถกรรมเครื่องประดับถ่ายทอดผ่านความงามแห่งธรรมชาติและดอกไม้พื้นบ้านไทย รวมถึงสัญลักษณ์แห่งแบรนด์ระหว่างแฟชั่นการแต่งกายและโลกแห่งอัญมณีผ่านทักษะการเจียระไนและเทคนิคชั้นสูงของช่างฝีมือไทยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่นักออกแบบรุ่นใหม่ และแสดงถึงพระปณิธานในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่สืบไป รวมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่สากล ภายในงานรวบรวมผู้ผลิตผู้ค้าและผู้ส่งออกชั้นนำจากไทยและนานาชาติกว่า 1,100 รายครอบคลุมทุกประเภทสินค้าและบริการที่เกี่ยวเนื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการของไทยที่ต้องการขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศได้เจรจาการค้าและพบปะกับพันธมิตรจากนานาชาติ คาดว่าจะสร้างมูลค่าการค้าได้กว่า 3,500 ล้านบาทโดยงานจะจัดถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 4/1 หมู่ที่ 5 ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจเดโชเขียวแก้วเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ 20 สถานีตำรวจภูธรยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบเหตุเกิดบริเวณซอยด้านหลังสถานตรวจสภาพรถยะรังหมู่ที่ 3 ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ต่อจากนั้นที่บ้านเลขที่ 158 หมู่ที่ 7 ตำบลพัดตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของ10ตำรวจตรีทรงชัยจันทรภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจเดโชเขียวแก้วและสิบตำรวจตรีทรงชัยจันทรภาพต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ